วิธีการใช้เครื่องมือ Videoscope เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าปรับแต่งนะครับ แล้วก็มาที่เมนู Color and Effects นะครับ จากนั้นก็ไปที่มุมจอด้านบนซ้ายมือครับ จะเห็นว่ามีไอคอนของตัว Videoscope ให้เราใช้งานนะครับ แตะหนึ่งครั้งครับ เป็นการเปิด Videoscope ขึ้นมานะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยตัว Histogram นะครับ แล้วก็ Waveform แล้วก็ตัว Vector Scope นะครับ 3 ตัวนี้มันก็เป็นเครื่องมือที่เราเอาไว้ดูนะครับว่าคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาเนี่ยมันมีความมืดมีความสว่างที่พอดีแล้วหรือยังนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือ Histogram ผมจะเปิดเป็นตัว Histogram อย่างเดียวก่อนละกันนะครับ โอเคครับ ตัว Histogram นะครับ เวลาที่เราดูเราใช้งานนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นว่าเราปรับความสว่างของคลิปวิดีโอของเรานะครับ ให้สว่างมาก ปรับความสว่างไปแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ข้อมูลของสีนะครับ ข้อมูลของสีที่อยู่ในคลิปวิดีโอของเราเนี่ย มันจะมากองรวมกันด้านขวานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้คลิปวิดีโอของเรานั้นดูสว่างมากเกินไปนะครับ กลับกันครับ ถ้าเราเลื่อนมาทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้มากองอยู่ทางด้านซ้ายมือแบบนี้ ก็จะทำให้คลิปของเรานั้นดูมืดเกินไปเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตาราง Histogram เนี่ยในการดู นะครับ คุมให้ข้อมูลสีเนี่ยครับมันจะอยู่กลางๆของตัวกราฟแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้คลิปวิดีโอของเรานั้นไม่หลุดในส่วนของ Shadow หรือ Highlight นั่นเองนะครับ ก็จะเว้นพื้นที่ ตรงบริเวณที่เป็น Shadow เอาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนของ Highlight ก็จะเว้นไว้แบบประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการดูกราฟ Histogram ประกอบในการตกแต่ง สีหรือความมืดความสว่างของคลิปวิดีโอของเรานะครับ ดูข้อมูลตรงนี้เป็นหลักนะครับ อย่างเช่นถ้าเราปรับตัว contrast เพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่าสีเนี่ยมันก็จะชัดขึ้นนะครับ รวมถึงปรับ saturation นะครับ สีมันก็จะสดขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็มาปรับตรงในส่วนของความมืดความสว่าง control ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันมีพื้นที่ในส่วนของ shadow นะครับ อย่าให้ไปแตะมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ highlight เนี่ยก็อย่าให้ไปแตะมากเช่นกันนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับ จะแบ่งเป็น 3 ส่วนก็คือในส่วนของ Shadow นะครับ Shadow คือส่วนที่มืดที่สุดของคลิปนั้นนะครับ แล้วก็ Highlight ก็คือส่วนที่สว่างที่สุดของคลิปนั้นนะครับ แล้วก็ Mid Tone นะครับ Mid Tone ก็จะอยู่พื้นที่บริเวณกลางๆนะครับShadow เนี่ยก็ประมาณสัก0ถึง50 75 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Highlight ก็ตั้งแต่ 255 ลงมาจนถึงประมาณสัก 200 แถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า มาแตะ 255 เลยเนี่ยมันจะสว่างเกินไปนะครับ ภาพที่ได้ก็คือสว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับ ข้อมูลจุดที่เป็นไฮไลท์ก็คือจุดที่สว่างที่สุดของภาพเนี่ยมันจะสูญเสียรายละเอียดนะครับ อย่างจุดสีขาวเห็นไหมครับ ถ้าเราเลื่อนไฮไลท์เนี่ยเลื่อนตัวความสว่างเนี่ยครับ ให้ไอตัวเส้นข้อมูลของสีเนี่ยนะครับเกินเลข 255 ไปสังเกตไหมครับ จุดที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะไม่มีข้อมูลมันจะขาวไปเลยนะครับ กลับกันนะครับ ถ้าเราเลื่อนมาด้านซ้ายมือสุด ถ้าตัวข้อมูลสีเนี่ยนะครับ กราฟมันเลย เลขศูนย์ลงไปนะครับ ในส่วนที่มืดที่สุดของคลิปก็คือสีดำนั่นเองนะครับ มันก็จะหลุดไปเลยนะครับ ไม่มีข้อมูล มันจะทำให้เราไม่สามารถไปทำอะไรกับตรงส่วนนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ control ให้มันอยู่ตรง กลางๆนะครับ อย่างที่บอกแล้วเราก็มาแต่งนะครับในส่วนของสีเพิ่มเข้าไป อย่างเช่นตัว contrast อาจจะปรับสักเล็กน้อยครับ แล้วก็ตัว saturation เนี่ยก็คือความสดของสีใช่ไหมครับ เราก็ปรับเพิ่ม ได้สูงสุดนะครับ ก็คือเท่านี้ในส่วนของไฟล์ที่เราถ่ายเป็นตัว S-Log มานะครับ ถ้าเราปรับตรงนี้เลยเนี่ยสูงสุดของความสดของมันนะครับ จะได้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเรามีวิธีการนะครับ ที่จะทำให้สีเนี่ยมันสดเพิ่มไปมากกว่านี้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของเมนูนี้ฮะแกมมานะครับ แกมมาก็คือจะเป็นการปรับความมืดความสว่างในส่วนของที่เป็น midtone นะครับ midtone ก็คือโซนที่เป็นสีกลางๆ อย่างเช่นสีเทาอะไรพวกนี้นะครับ ให้มันมีความมืดสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราปรับไปทางซ้ายเนี่ยจะดึงในส่วนของ midtone ให้มืดลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ เราดูกราฟตัว histogram ประกอบด้วยนะครับ ว่าอย่าให้มันกองไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเรามีตัว histogram ดูประกอบนะครับ มันก็เป็นเหมือนกับเข็มทิศนะครับ ชี้ทางให้เราว่าความมืดความสว่างให้อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้มันก็จะง่ายในการทำงานสีนะครับ ทีนี้กลับมานิดนึงนะครับ ถ้าในกรณีที่เราเป็นไฟล์ S-Log ที่ผมถ่ายมาเนี่ยนะครับ ปรับความสดของสีแล้วเนี่ย มันยังได้เท่านี้นะครับ แต่ผมต้องการให้สีเนี่ยมันสดมากขึ้นนะครับ ผมก็ทำการเพิ่ม layer เข้าไปนะครับ ก็คือยุบตัว layer เนี้ยไปเลยนะครับ หลังจากที่เราตกแต่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันดันมาสุดได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ส่วนของตัว saturation ผมก็จะเพิ่มครับ เพิ่ม layer ด้วยการ ยุบตัว layer นี้เข้าไป แล้วก็แตะเพิ่มที่ original ตัวนี้เพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น layer ใหม่เลยนะครับเพิ่ม layer ใหม่มาปุ๊บ ผมก็มาที่ตัว saturation นะครับ แล้วก็ปรับความสดของสีเนี่ยเพิ่มขึ้นไปครับ เนี่ยครับ ก็ทำให้สีเนี่ยเพิ่มความสดขึ้นมานะครับ จากนั้นทำอะไรได้อีกนะครับ ความสว่างนี่ก็ไม่ยุ่งแล้วนะครับ เพราะว่าปรับไปเรียบร้อยแล้ว โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของ midtone บ้างนะครับ ดูว่าทำอะไรได้บ้าง ในส่วนของ midtone นะครับ ปรับอีกเล็กน้อย ประมาณนี้ครับ แล้วลองดูนะครับ หลังจากที่เราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อาจจะใส่ตัว LUT เข้าไปนะครับ ของช่องจิน DHR นะครับ ที่ไปโหลดมา ใส่ LUT เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะได้ Mood and Tone ประมาณนี้ ก็ยังสามารถที่จะปรับตรง Blend นะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันเข้มไปนะครับ ก็ปรับตรง Blend นี้ได้นะเราก็จะสังเกตเห็นว่าตัวกราฟ Histogram เนี่ยนะครับ ส่วนมืดส่วนสว่างเนี่ยเราไม่เกินนะครับ ก็คือภาพของเราเนี่ยมันก็จะพอดีนะครับ ตัวส่วนที่เป็นไฮไลท์นะครับที่เป็นสีขาวๆนะครับ ส่วนที่สว่างที่สุดก็ยังไม่หลุดเห็นไหมครับ มีรายละเอียดครบนะครับ ท้องฟ้า ส่วนที่มืดที่สุดก็คือ น่าจะเป็นตรงจุดนี้นะครับ นี่ตรงจุดนี้ มืดแต่ว่าก็ยังมีรายละเอียดเห็นไหมครับ มันไม่ได้ดำซะทีเดียวจนข้อมูลหลุดออกไปเลยนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของกราฟ Histogram นะครับ